สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นยังได้ มามื้อนี้สิพามากิน หมูจ้าหมูจ้า ซี่โครงหมู ตุ๋นเนาะจ้ะเนาะราดน้ำพริกแจ่วเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่ ยัง พี่น้องเบิง ซิมให้เบิงพี่น้องซิมให้เบิง โอ้จังใดก็บกถูใส่มือหรอกพี่น้อง เปื่อยเปื่อยจ้ะพี่น้อง แลนนี้ก่อนเลยพี่น้องเลย นี่จ้ะ นั่งเบิง เปื่อยครับ แซ่บพี่น้อง ราดน้ำจิ้มเนาะ จิ้มแจ่วเนาะจ้ะเนาะ กระดูกมันอยู่ใส่เลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ กระดูกอยู่ใส่เนาะพี่น้อง อยากเห็นกระดูก นี่จ้ะ เปื่อยค่ะพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ขอใส่มือด้วยจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเนาะ กระดูกอ่อนจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศหวานหวานจ้ะ หน้าหนาวนะพี่น้องเนาะ ต้องกินอาหารที่มีไขมันจ้ะ หน้าหนาวแล้ว เอา บ่ถนัดใช้ส้อมพี่น้อง บ้านนอกครับ เคยใช้แต่บ่วงเนาะ จากยามใดมันก็แล่นออก เคยถนัดใช้แต่มือยุบเอา ครับ ร่อนออกจากกันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ครับ สิว่าเป็นอาหารฝรั่งก็ว่าได้เนาะพี่น้อง แต่ตัวเองเอามาเอาน้ำพริก เอาน้ำจิ้มราดโอ้ อิ่มจ้ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า คลิปสั้นๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ